สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผม ATrader นะครับในรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับ วันนี้ผมมาตามติดฟอร์มของสอกิดิบ เอฟ ซี พบกับกายาน่านะครับเดปอร์ติโวออน ออริโนโกนะครับ เดปอร์ติโวออริโนโกนะไม่รู้ประเทศอะไรนี่ วันนี้สอกิดิบก็จัดทัพมาในสไตล์ สามหนึ่งสามหนึ่งสองนะครับ กองหน้าสองคน อืมหมายเลขสิบกับหมายเลขเก้านี่แหละ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ บอลมาที่กราบซ้ายโดนตัดได้ครับ เดปอร์ติโวได้บอลจ่ายเข้ามาตรงกลาง อ่าลูกนี้ กองหลังสกัดออกไปได้ครับ ลูกนี้ยิงโอ้เป็นประตูเลยครับผมโอ้โหเฟอร์รารี่ครับ กองหน้าหมายเลขสิบครับ เบิกล่องให้สอกิดิบไปแล้วในนาทีที่สิบเก้านะครับ เล่นดีขึ้นเรื่อยๆครับเดี๋ยวตัดบอลที่โกเมส มาติดที่ยังคุกคิกกันอยู่ ได้ยิงไหมโอ้โหลูกนี้ โดนตัดออกไปครับ ยังเป็นฝ่ายบุกอยู่ครับสอกินดิบ เอฟ ซี โอ้ โอ้ลูกนี้ กองหลัง เราไปทำฟาวล์ครับหมายเลขสองได้ใบเหลืองไป แต่ก็ เดปอร์ติโวก็พลาดโอกาสทำประตูตีเสมอครับยิงข้ามคานออกไป ปอร์ติโวของบอลอยู่ใน แดนกลางครับ ออกไปทางปีกซ้าย วนกลับเข้ามาหมายเลขสิบได้ยิงไหมไม่ได้ยิงครับลูกนี้ ออกไปครับ ดูตามรูปเกมแล้วสอกิดิบ เอฟ ซี บุกมากกว่านะครับ อยู่ในแดนของเดปอร์ติโวมากกว่าลูกนี้จ่ายมาหน้าประตูไม่ได้จบครับ ลูกนี้ล้ำหน้าครับ หมายเลขเก้าครับ โดนเช็คล้ำหน้า สอกินดิบ เอฟ ซี เล่นดีขึ้นเรื่อยๆครับ เริ่มขึงเกมแล้ว ตรงนี้ อือหือ หมายเลขสิบแปดครับใจดีไม่ยิงครับส่งคืนให้เพื่อนแต่โดนตัดออกไป อันนี้ได้บอลอีกแล้วโอ้ สำหรับใครที่ติดตาม เป็นแฟน YouTube นะครับของช่องนี้นะครับก็กดติดตามกด เพื่อท่านจะได้ดู แมตช์ของสอกิดิบ เอฟ ซี นะครับ ฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาลที่แปดแล้วครับ ที่สอกิดิบ เอฟ ซี เล่นมานะครับไปดูไฮไลท์กันนิดนึงครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ในช่วงจังหวะ นาทีที่สิบหกครับเฟอร์รารี่ก็เบิกล่องให้สอกิดิบ เอฟ ซี นำเดปอร์ติโวโอริโนโกนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับจบครึ่งแรก ดูการครองบอลนิดนึงครับก็มากกว่านิดหน่อยครับแต่ก็สูสีครับอยู่ในสูสี ใบเหลืองไม่มีนะครับ โอกาสทำประตูนั้นสอกิดิบ เอฟ ซี สี่ครั้งนะครับยิงเข้ากรอบสองครั้ง นะครับเป็นประตูหนึ่งครั้งนะ เรามาดูกันต่อครึ่งหลังครับ โอ้ลูกนี้ยิงเข้าไปง่ายๆครับเฟอร์รี่ ลูกนี้ ไม่ล้ำนะครับ นำสองศูนย์แล้วครับเฟอร์รารี่เหมาคนเดียวสองประตู มาดูกันต่อครับ ยังเป็นฝ่ายของ สอกิดิบโอ้ลูกนี้ โอ้ทั้งยิงทั้งจ่ายเลยครับวันนี้ กองหน้าหมายเลขเก้า สามศูนย์ไปแล้วครับสอกิดิบ เอส ซี ขึ้นนำสามศูนย์แล้วครับ แบบนี้ก็น่าจะหายห่วงครับแบบนี้ เหลือเวลาอีกไม่มากครับ เดปอร์ติโวออริโน เป็นทีมที่ อยู่ใน ศึกกิจกรรมนะครับศึกราชา ถ้าเพื่อนๆเล่นอยู่ก็สามารถเข้าไปในกิจกรรมศึกราชาได้นะ เดี๋ยวจบเกมผม แนะนำให้เพื่อนๆดูว่ามันเข้าไปตรงไหน เตะมุมครับ อ้าวลูกนี้เกือบไปครับอ้าวได้ฟรีคิกครับ โอ้ลูกนี้ ติดกำแพงครับ ยิงมาติดกำแพง เกือบเป็นแฮตทริกครับเกือบทำแฮตทริกได้ครับเฟอร์รารี่ ยิงไปแล้วสองประตู เล่นดีมากครับวันนี้ เตะมุมครับ สกัดออกไปได้ครับ ได้บอล ก็ โดนตัดออกไปครับ เหลือเวลาอีกไม่ถึงยี่สิบนาทีครับ จะหมดเวลาการแข่งขัน สอคิดิบ เอฟ ซี ยังครองเกมได้เยอะกว่า ยังต่อเนื่องครับ มาลุ้นกันว่ากิจกรรมนี้จะไปได้ถึงไหนครับสอคิดิบ เอฟ ซี หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมชื่อสอคิดิบ เอฟ ซี ต้องบอกตรงๆเลยครับ ผู้จัดการทีมชอบกิน ของดิบครับ เอาเรียบร้อยครับเฟอร์รารี่ยิงแฮตทริกได้แล้วครับโอ้โห ลูกนี้ สวยงามมากครับ จ่ายได้เด็ดขาดจริงๆ มาครับ สวนกลับออกมาก็โดนตัดออกไปครับบุกไม่ได้เลยจริงๆนะครับเดปอร์ติโว ออริโนโกนะครับ ต่อกินบุกต่อครับ บุกต่อเนื่อง ลูกนี้ยิงไปติดหมายเลขห้าครับ เอาครับ ได้บุกขึ้นมาเหมือนกันสำหรับเดปอร์ติโวครับแต่ก็โดนกองหลังสกัดออกไปนะครับ โอ้ลูกนี้สกัดออกไปครับสวยงามมากครับกองหลัง หมายเลขสองครับเล่นได้ดีจริงๆนะครับจับคู่กับหมายเลขสามนี่ เล่นได้ดีจริงๆ เอาครับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โดนนี้โดนตัดออกไป สวนกลับได้ไหม ลูกนี้จะสวนกลับ แต่เทคล้ำหน้านะครับ หมดเวลาครับ ก็เป็นว่าสอกิดิบ เอฟ ซี เอาชนะ เดปอร์ติโวออริโนโกไปได้ศูนย์ประตูต่อสี่ครับ สำหรับเพื่อนๆที่ สนใจอยากเข้ามาเล่นในกิจกรรมทัวร์สามกษัตริย์นะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ตรง กิจกรรมนะครับ นะฮะมันจะมีนี่ครับกิจกรรมหรือไปที่หน้าแรกก็ได้ครับ หน้าแรก ตรงนี้ครับ ด้านบนเห็นไหมครับ เพื่อนกดเข้าไป มันอยู่ตรงนี้ กดเข้าไปดูเลยฮะ นี่ครับ ก็จะมี กิจกรรมให้เพื่อนๆไปเจอกับทีมต่างๆครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ แต่ละทีมมันจะค่อยๆเก่งขึ้นนะครับ แล้วเพื่อนก็จะได้รางวัลนะครับ ถ้าชนะนะครับ ถ้าแพ้ก็ไม่ได้ โอเคครับ มาเจอกันใหม่ครับ ใน นัดต่อไปครับผม สวัสดีครับ